ชาวราศีตุลมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหนึ่ง
ค่ะ
สองโชคลาภปุบปับฉับพลันหนึ่ง
ค่ะ
แอนหมื่นศรีชี้ดวง สวัสดีครับหมื่นเทวฤทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ศรีค่ะ ชี้ดวงดาวเกตุมฤตยูสายมูห้ามพลาดราศีตุลเหมือนเกิดใหม่
เหมือนเกิดใหม่ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ท่านสามารถทักจองคิวได้เลย ดาวเกตเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นตัวแทนของ Sixth Sense นะคะ เป็นตัวแทนของนะคะ เรื่องที่เกี่ยวกับต่างประเทศทั้งหมด ญาณหยั่งรู้ ส่วนมฤตยูนะ เป็นตัวแทนของความหมายความลึกลับนะคะ ความจบการเกิดนะคะ ความปุบปับฉับพลันนะคะความไม่นิ่งอะไรที่เปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วนะคะ
อืม ครับ
เป็นตัวแทนของดาวมฤตยู ซึ่งมฤตยูเป็นอากาศธาตุ ดาวเกตเป็นวิญญาณธาตุ เพราะฉะนั้นดาวเหล่านี้ส่งผลต่อจิตใจโดยตรงนะคะ อันนี้คือความหมายคร่าว
ดาวมฤตยูเนี่ยสถิตในราศีพฤษภอยู่แล้วนะครับมามาระยะหนึ่งแล้ว
ๆอืม ค่ะ
ดาวเกตเนี่ยจะยกย้ายจากราศีมิถุนเข้าสถิตในราศีพฤษภเนี่ยวันที่สิบสามกันยาจนถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนเนี่ยสองเดือนโดยประมาณ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นกรอบเวลาที่เราถ่ายในในคลิปนี้นะครับ
อืม
ส่วนชาวราศีตุลตามแคปชั่นคือเหมือนเกิดใหม่เนี่ยเกิดใหม่ยังไงเกิดใหม่เรื่องอะไรอาจารย์ศรีจะขยายให้ฟังครับ
คุณสามารถนะคะ จากจบหรือเกิดใหม่
อืม
ได้ด้วยความหมายของเรือน ทีนี้เรื่องอะไรบ้าง ราศีตุลนะคะ ในเรื่องแรกที่คุณสามารถเกิดใหม่ก็คือ หนึ่งนะคะ บางคนมีโอกาสย้ายด้วยตัวตนของคุณนี่แหละ ไปต่างประเทศนะคะ มีความรู้สึกหรือต้องไปหรือได้ไปนะ แบบปุบปับแบบคาดคะเนไว้ก่อน แบบเฮ้ยไม่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนเลย แต่ได้ไป อันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงตัวตนชัดเจนนะคะ
อืม
เรื่องสัมพันธ์เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ การไกลจากถิ่นที่เราเคยอยู่นะคะ เรื่องที่สองนะคะ เรื่องเกี่ยวกับโชคลาภ ชาวราศีตุลมีนะคะ มีการเกิดใหม่ การได้ของใหม่นะคะ หรือการสูญเสียเกี่ยวกับโชคลาภหรือลาภลอยได้นะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าทั้งได้หรือเสีย เพราะว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเฉพาะบุคคล เพราะฉะนั้นพื้นเดิมคุณเป็นยังไงนะคะ มันก็จะสัมพันธ์พื้นเดิมคุณ
อืม
ถ้าคุณอยากทราบ คุณอาจจะต้องมาเช็คดวง ซึ่งความหมายของโชคลาภเนี่ยอาจจะเป็นทุกขลาภก็ได้บางคนได้โชคใหญ่สูญเสียของรัก
อืม อืม
บางคนนะคะได้สิ่งที่เราชอบอยากได้มาแต่สูญเสียบางอย่างไปเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่แบบ
อืม แลกเปลี่ยนกันอืม
เหมือนแลกเปลี่ยนใช่ เหมือนแลกเปลี่ยนหรือได้อย่างเสียอย่างนะคะ นี่คือเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ
ครับ
นะคะ เรื่องสุดท้ายนะคะ ก็คล้ายๆกับต่างประเทศนะคะ
อืม
ก็แต่ว่ามันคือมุมของการมีชื่อเสียงความมีหน้ามีตานะคะ
อืม
ความเป็นที่นิยมนะคะ
อืม
อาจจะนิยมต่างประเทศก็ได้ หรือนิยมในประเทศไทยก็ได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะคะ ในมุมของเรื่องเกี่ยวกับชื่อเสียงหรือต่างประเทศค่ะ
อืม แต่ในมุมของชื่อเสียงเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะ สตาร์ทมาจากการถูกกระทำก่อน
อ่า
สตาร์ทมาจากชื่อเสียก่อนก็เป็นได้นะครับเพราะว่า
โอเค
ชาวราศีตุลเนี่ยมันต้องเจ็บจาก
อืม
เรื่องใดเรื่องหนึ่งก่อน ก่อนที่จะโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภหรือว่าเรื่องของชื่อเสียง
ค่ะ อืม
เนาะ อย่างที่ อย่างที่อาจารย์ศรีบอกเรื่องโชคลาภอ่ะ คุณอาจจะเสียของรักแล้วคุณได้โชคใหญ่
ค่ะ
หรือคุณอาจจะได้โชคใหญ่มาก่อนแล้วมาเสียของรักทีหลังก็เป็นได้
อืม
เพราะฉะนั้น
โอเค
เรื่องของชื่อเสียงก็เหมือนกัน มันก็จะมีในเรื่องของการแลกเปลี่ยน
อืม อืม
นะฮะ คราวนี้อาจารย์ศรีครับ คำว่าเหมือนเกิดใหม่
<chuckles>
ในเมื่อรู้แล้วว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น
อืม
แต่ถ้าเราอยากจะเร่งเรื่องดีๆให้มันเกิดเร็วขึ้น หรือว่าให้มันใหญ่ให้มันแบบ
อืม
ว้าวไปเลยเงี้ยต้องเร่งยังไง
อ่า
ต้องปรับตัวยังไง
หรือไม่ก็ป้องกันก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าเรื่องจะไม่ดีเกิดขึ้นอ่าเราจะป้องกัน
ใช่ อ่าไม่ดีต้องป้องกันยังไง
อ่ะ ขออนุญาตโดยรวมแล้วกัน
อ่าเชิญครับ
ไม่รู้ว่าไพ่จะออกอะไร หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อือฮึ
จะบอกอะไรคุณนะคะในการเสริมหรือมูในรอบนี้นะคะ
ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นเรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องงานเขาบอกว่าถ้าคุณโฟกัสเรื่องงาน
อือฮึ
อยากเกิดใหม่ในเรื่องงาน อยากอะไรที่มันเฮงๆปังๆเรื่องงาน เขาบอกว่าคุณลุยคุณทำไปเลย มั่นใจ เพราะเรื่องงานมีโอกาสประสบผลสำเร็จมากนะคะ
ครับ
แสดงว่าเรื่องงานไม่ได้ drop เลยนะคะ คุณอยากทำอะไรเรื่องงานให้ลุยให้ฝักใฝ่แล้วก็กล้านะคะ เพราะหน้าไพ่คือคุณมีชัยชนะในเรื่องงาน เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าอยากเกิดใหม่ อยากลุย อยากได้โปรเจกต์ใหม่ อยากอะไรใหม่ๆในเรื่องงานนะคะ หรือเรื่องที่เราคาดหวังไว้ในเรื่องการงานทุกอย่างได้งาน ให้คุณลุยให้เต็มที่ ไม่ต้องไปกัก ไม่ต้องไปกั้นไว้นะคะ เป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ย อย่าคิด เพราะอาจารย์บอกแล้วว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเรื่องของคุณนะคะ
อืม
ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเกิดใหม่ คนตกงานก็ได้งานนะคะ
อืม ครับ
โฟกัสไปเลยเรื่องงานเรื่องแรกนะคะ อยากทำอะไรทำในเรื่องงานนะคะ ข้อสองนะคะ ขอดูไพ่ใบที่สองนะคะ อันนี้ก็คือความรู้สึกนะคะ ให้มีความรู้สึกในด้านดี รักในสิ่งที่ทำ รักในบุคคล รักในสิ่งที่แบบถูกต้อง เพราะฉะนั้นนี่คือความหมายของด้านจิตวิญญาณนะคะ รักในทุกสรรพสิ่ง แล้วทุกสรรพสิ่งจะรักคุณ
อืม
นี่คือความหมายนะคะ
ครับ
หน้าไพ่ใบที่สามนะคะ ขออนุญาตนะคะ โอ้โห อยากได้เงินนะคะ อยากได้เงินเข้ามาเยอะๆ นี่เงินเยอะจริงๆนะนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลคุณมีโอกาสเกิดใหม่ หรือ up level ในเรื่องเงินนะคะเร่งในเรื่องเงินนะคะ
อืม ครับ
อาจจะแบบทำบุญเล็กๆน้อยๆ หรืออยากทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเรื่องเงิน ให้คุณโฟกัสไปเลย ให้คุณทำไปเลย ให้คุณขอไปเลย ให้คุณอยากได้ไปเลย
อืม
ในเรื่องเงินคุณมีโอกาสแตะเงินก้อนใหญ่ เกิดเงินก้อนใหญ่ ได้เงินก้อนใหญ่
อืม
อาจจะเป็นเรื่องโชคลาภเรื่องอะไร เพราะงั้นคิดไปเลย โฟกัสไปเลย อันเนี้ยคุณมีโอกาสได้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามองที่อาจารย์ศรีบอกมาทั้งหมด
ครับ
มันอาจจะเป็นทั้งรูปธรรมและนามธรรมนะคะรูปธรรมก็คือทำนะคะ
ครับ
งาน จิตใจรักในสรรพสิ่ง ข้อสาม โฟกัสในสิ่งที่เราอยากได้ นี่คือความหมายของการเร่งนะคะ
อืม
ในเรื่องเกี่ยวกับการเกิดใหม่ของราศีตุลในช่วงนี้ค่ะ
ครับ
ทีนี้นะคะ นอกจากเรื่องเกี่ยวกับการเกิดใหม่แล้วนะ ในเรื่องเกี่ยวกับที่อาจารย์ศรีดูไพ่แล้ว อาจารย์ศรีมองว่ามันน่าจะต้องเสริมในบางสิ่งบางอย่างในมุมมอง
อืม
อาจารย์จะเหมือนมองว่าต้องเสริมยังไงบ้างในการมูอีกอย่างหนึ่ง
อ่ะ มูในมุมของผมมูในแบบผมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันดับแรกเลยอยากให้ชาวราศีตุลเนี่ยทำบุญเกี่ยวกับความเสียหายความตายเกี่ยวกับสุขภาพต่างๆ
อ่าโอเค
โรงพยาบาลสงฆ์ไถ่ชีวิตโคกระบือ บุญซื้อโลงศพ
อือฮึ
ซื้อผ้าขาวห่อศพ
อืม
โดยเฉพาะร่วมบุญซ่อมบำรุงเมรุเผาศพ หรือศาลาสวดศพอย่างเงี้ยนะครับโดดเด่นมาก
อืมอืม อืมอืม
นะครับ ปล่อยนกปล่อยปลาเนี่ยทำให้บ่อยที่สุด การเดินทางไปมู หรือการอยากไปไปเลย ไปแบบปุบปับฉับพลันนึกได้ไปเลย
อืม
เออ คึ้มอกคึ้มใจอยากไปหยิบกุญแจรถไปเลย
ค่ะ
นี่คือเร็วที่สุดและดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลอะไรก็ตามที่คาดหวังอยากจะเปลี่ยนแปลง
อือฮึ
การปรับตัวในแนวนี้
อืม
การมูการขอพรในรูปแบบผมเสริมได้หมดเลย
อืม ค่ะ
ทำให้เร็วที่สุด
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากอยากเกิดใหม่ในสิ่งดีๆที่อาจารย์ศรีบอกมาทั้งหมด
อืม
ปฏิบัติตัวทั้งรูปธรรม
ครับ
นามธรรมนะ ความรู้สึกนะ แล้วก็การกระทำ แล้วก็มูในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่มเติม
ครับ
ขอให้ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีตุลมีโอกาส เขาเรียกว่าเร่งแน่ในสิ่งที่คุณคาดหวังนะ
อืม
ก็จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการเร็วยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ
ทีนี้อาจารย์ศรีมองว่ามันคงไม่ได้มีแต่เรื่องที่อาจารย์ศรีบอกไปเนาะว่า
อืม
เอ้ย ในการเกิดใหม่ในโชคลาภในบางสิ่งมันน่าจะมีเรื่องอื่นบ้าง
ครับ
อาจารย์หมื่นมีจะเสริมไหม
ครับ อันดับแรกนะครับ
อือฮึ
บางคนอาจจะถามว่า เอ๊ะ เกตมฤตยู
อือฮึ
ก็ไปเจอกันในเรือนพฤษภเรือนมรณะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับชาวราศีตุล
อืม
ต้องอธิบายให้เห็นภาพก่อนว่า ดาวเจ้าเรือนราศีตุลกับดาวเจ้าเรือนราศีพฤษภเป็นดาวเดียวกันก็คือดาวศุกร์ เพราะฉะนั้นเหตุใดๆก็ตามที่เกิดในราศีพฤษภต้องส่งผลถึงชาวราศีตุลแน่นอน
ใช่ค่ะ
แล้วเกิดในเรือนมรณะมันถึงมีเป็นที่มาของแคปชั่นว่าเกิดใหม่
ใช่ค่ะ
เหมือนเกิดใหม่ สิ่งที่ชัดเจนของชาวราศีตุลมากๆอย่างหนึ่งเลยก็คือการเปลี่ยนแปลง
อืม
ชาวราศีตุลมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหนึ่ง
ค่ะ
สอง โชคลาภปุบปับฉับพลันหนึ่ง
ค่ะ
สาม การเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงิน
อืม
มันจะแบบเกิด สามสี่ เรื่องนั้นในห้วงเวลาเดียว
ค่ะ
ก็คือช่วงเวลาวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมบวกลบนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะการสูญเสียแล้วได้อะไรใหญ่ๆ
อืม
นะกับ สอง การเปลี่ยนแปลงใหญ่และสุดท้ายก็คือจบที่เรื่องเงินเนี่ย
อืม
ในห้วงเวลาเนี้ยหนึ่งสัปดาห์หรือสัปดาห์กว่าๆเนี่ยในห้วงเวลาเนี้ยชาวราศีตุลเนี่ยจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจตั้งรับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับ การปรับอารมณ์ วางตัว วางแผนใดๆตามที่ไพ่อาจารย์ศรีบอกเนี่ยสำคัญที่สุด
อา
สำคัญที่สุดต้องใช้ในห้วงเวลานี้
อืม
โดยเฉพาะการทำบุญใหญ่ๆในห้วงเวลานี้มันจะทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยประสบความสำเร็จได้เร็วมาก
อา
อืม
พูดถึงการปรับอารมณ์อาจารย์ศรีนึกได้
ครับ
ถ้าเราต้องการปรับอารมณ์ โอ้โฮ ช่วงนี้หงุดหงิดอะ เพราะว่าดาวเกตุมฤตยูก็อยู่กับตัวเองนะ
ครับ
ถ้า ถ้าพูดจริง ๆ อะแล้วอยู่ในมุมของการคิดแต่เรื่องไม่ดี
ใช่
คิดแต่เรื่องไม่โอเค วุ้น ฟุ้งซ่านวุ่นวาย เราจะปรับอารมณ์ยังไงอาจารย์หมื่น เราจะปรับยังไง?
คือเวลาบทดีก็ดีแบบฟุ้งซ่านไปเลยนะ
ใช่
ดีแบบโลกสวยไปเลยอ่ะ
<chuckles>
การทำสมาธิ การสวดมนต์สำคัญที่สุด
อืม
บอกได้เลยช่วงเนี้ย ชาวราศีตุลน่ะสมาธิไม่ค่อยมีหรอก แต่ต้องฝืนทำครับ
อืม โอเค
สวดมนต์ให้ได้สัก ห้านาที สิบนาที นิดๆหน่อยๆก็ยังดี
ค่ะ
ฝืนทำสมาธิ คุณทำสมาธิสัก สิบนาทีเนี่ย จิตคุณเป็นสมาธิเพียงเสี้ยววินาทีของ สิบ สิบนาทีนั่นน่ะ
อืม
มันก็เป็นอานิสงส์แล้ว
อา
นะครับเพราะฉะนั้นทำให้ได้ให้แบบคุมตัวเองอ่ะ วันหนึ่งใช้เวลาแค่ สิบนาที ยี่สิบนาที คุมตัวเองตรงนั้นก็พอ
อืม
กับอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่จะทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยโดดเด่นมากในมุมของการมูนะ ในมุมของการมู
ค่ะ
การไปทำสมาธิในวัด ไหนๆเราก็เข้าไปทำบุญในวัดแล้วอ่ะ
อืม อืม
ทำสมาธิในโบสถ์ในอะไรเงี้ย
อืม
มันจะส่งผลได้เร็วขึ้น ลำดับต่อมานะครับ เราจะแนะนำน้ำหอมเรา
อา
นะครับ น้ำหอมกลิ่นพระแม่ธรณีจะทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยนิ่งขึ้นนะครับน้ำหอมกลิ่นพระแม่ธรณีใช้เวลาไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม ค่ะ
หรือเวลาจะไปทำบุญเนี่ย เนี่ยเราจะไปบริจาคผ้าห่อศพ
อืม
เราจะไปร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือเนี่ย
อา อืม
แนะนำนะ ถ้าไม่ฉีดใส่มือก็ฉีดใส่เงินที่เราจะทำบุญเนี่ย
ค่ะ
ได้เลย เจ๋งเลยนะครับ
โอเค
ลำดับต่อมา น้ำหอมกลิ่นราตรีสวรรค์
อา โอเค
ตั้งรับ โอกาสมันจะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว
ใช่ค่ะ
โอกาสมันจะมาแบบปุบปับฉับพลัน อย่างที่เราบอกเรามีโอกาสที่จะเสียอย่างหนึ่งเพื่อได้อย่างหนึ่ง
อืม
การใช้น้ำหอมกลิ่นราตรีสวรรค์ มันจะช่วยในผ่อนจากหนักเป็นเบา
ค่ะ
จากเบาเป็นคลายได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราควรจะเสียมันอาจจะไม่เสีย อาจจะแบบเล็กๆน้อยๆสะเก็ดนิดหน่อยๆตาม
อืม อืม
ตามบุญตามกรรมของเรา แต่สิ่งที่จะได้มันจะได้เต็มที่
อืม อา
อืม
นะคะ โดยเฉพาะราศีตุลนะคะ เอาตรง ๆ นะคะ เป็นราศีที่เราก็ห่วงมากที่สุดนะ
ใช่
ต้องมีอะไรที่ยึดเหนี่ยวนะคะ อย่าลืมว่าราศีตุลเป็นราศีที่ชอบเรื่องกลิ่นมากที่สุดนะคะ
ใช่
คุณจะสัมพันธ์กลิ่นที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเราอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดแล้วมันก็พาลไปเรื่องอื่น ทำให้คุณเบรกไม่ได้
ใช่
หยุดไม่ได้ สิ่งดี ๆ ก็เข้ามาไม่ได้ ใช้น้ำหอมนะคะ เป็นตัวที่ทำให้เราซอฟต์ลง มีสมาธิขึ้น จะทำให้สิ่งดี ๆ เกิดขึ้นกับชาวราศีตุลในช่วงนี้
อืม
แทนที่จะเป็นเรื่องไม่ดี
ใช่แล้วแล้วราศีตุลเนี่ย
นะคะ อือฮึ
ผิดกลิ่นก็อารมณ์เปลี่ยนเลยนะเออกลิ่นนี้เราได้กลิ่นแบบนี้
<chuckles> ใช่
อารมณ์เราแบบนี้ พอได้กลิ่นใหม่อารมณ์เราก็เปลี่ยนตาม
อืม ใช่นะคะ อะ
ขออวยพรชาวราศีตุลทุกท่านนะครับ เหมือนเกิดใหม่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีตุล ขอให้เกิดแต่เรื่องดีๆครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อยากได้อะไรนะ เรื่องเงินนะคะ มีโชคมีลาภเข้ามาในช่วงนี้ ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านเป็นแบบนี้ทุกคนเลยค่ะ
ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รับจัดพิธีบวงสรวงและเครื่องบวงสรวงโดยทีมงานมืออาชีพ ไม่ว่าจะตั้งศาลยกเสาเอก บวงสรวงประจำปี บวงสรวงพระแม่ธรณีหรือศาลหลักเมือง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนชุดเล็กชุดใหญ่เราก็ยินดีให้บริการทักมาสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ